เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบ กันยายน สองห้าหกสอง ที่สำนักงานตำรวจกองบังคับการปราบปรามมีการแถลงข่าว โดยคณะตำรวจกองบังคับการปราบปรามได้ร่วมกันจับกุมตัวนายสวน หกสิบเจ็ด ปี ภูมิลำเนา สองร้อยหกสิบห้า หมู่ที่หนึ่ง ตำบลรอบเมือง อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ลงวันที่ หก มิถุนายน สองห้าหกสอง ความผิดฐานทราบนัดโดยชอบแล้ว ไม่มาศาลตามกำหนดโดยไม่แจ้งเหตุขัดข้องถือว่าเป็นผู้ถูกกล่าวหามีพฤติการหลบหนี จึงให้ออกหมายจับ ผู้ถูกจับกุมกล่าวหามาเพิ่มเติมพิจารณาคดีตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพุทธศักราช สองห้าหกศูนย์ มาตรา ยี่สิบแปด เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา พฤติการแห่งคดีก็คือเมื่อปี สองห้าห้าสอง นายสวนได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีตำบลหนองพอกอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดและได้พ้นจากตำแหน่งเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคม สองห้าห้าหก ถือเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีหน้าที่ต้องยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินประกอบเอกสารประกอบของตนคู่สมรสและบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต สองห้าสี่สอง กรณีเข้ารับตำแหน่งกรณีพ้นจากตำแหน่งและกรณีพ้นจากตำแหน่งมาแล้วเป็นระยะเวลาหนึ่งปีแต่ผู้ต้องหาจงใจยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินและเอกสารประกอบด้วยข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อเท็จจริงที่ควรแจ้งในส่วนของทรัพย์สินของตนเองและคู่สมรสอันประกอบไปด้วยบัญชีเงินฝากธนาคารกรุงไทยบัญชีชื่อนายสวนรถกระบะบรรทุกสองคันโรงเรือนและสิ่งปลูกสร้างสองหลังและมีพฤติการมีเจตนาไม่แสดงที่มาแห่งทรัพย์สินหรือหนี้สินนั้นกรณีเมื่อพ้นจากตำแหน่งมาแล้วเป็นเวลาหนึ่งปีต่อมามีพฤติการหลบหนีจึงได้ออกหมายจับผู้ถูกกล่าวหามาเพื่อพิจารณาคดีตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพุทธศักราช สองห้าหกศูนย์ มาตรา ยี่สิบแปด ผู้ต้องหาตามหมายจับได้หลบซ่อนตัวไปอยู่ที่หมู่ที่สองตำบลรอบเมืองอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมก็ตามไปจับกุมตัวจนได้และก็ขอตรวจสอบบัตรประจำตัวประชาชนปรากฏว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริงเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมแสดงตัวอ่านหมายจับให้ทราบและผู้ถูกจับกุมก็รับว่าเป็นตนเองตามบุคคลตามหมายจับของศาลจริงยังไม่เคยถูกจับกุมตามหมายจับฉบับดังกล่าวมาก่อนเจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหาตามหมายจับของศาลให้ทราบในเบื้องต้นแจ้งสิทธิ์ให้ทราบแล้วก็นำตัวผู้ต้องหาเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดีและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป